มีฝีมือ มีผลงาน มีความรู้ มีการพัฒนา นั่นแหละ ช่วยกันคิดช่วยกันทำ สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย
ประกันรายได้เกษตรกรสำหรับข้าวนาปรังฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากตันละ หนึ่งหมื่นบาทเป็นหนึ่งหมื่นสองพัน
แกนี่ก็แปลกคนนะหัวก็ดีเรียนอย่างอื่นได้เยอะแยะเรียนทำไมเกษตรไม่เห็นมีอะไรจะยากเย็นเลย
บาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าเตรียมหารือกับกระทรวงการคลังและกระทรวงเกษตรและ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อก้อยนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างความเข้าใจกันก่อนว่า ที่นี่เราสอนอะไรและก็ต้องการอะไรนะคะ น้องๆ คงรู้จักอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่แนะนำแนะแนวน้องๆ ไปบ้างแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะเน้นการปฏิบัติจริงมากกว่าทฤษฎีนะคะ ก็อยากให้น้องๆ เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบที่จะไปปฏิบัติจริงเพื่อทำเป็นทักษะของตัวเองนะคะ น้องๆ ต้องกล้าลองผิดลองถูกนะคะ อย่ากลัวค่ะ
คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับก็เลยมีมติในเบื้อง
หนูไปนะคะแม่
อ้าวจะไปไหนวันนี้วันเสาร์โรงเรียนเขาไม่หยุดไงวันเสาร์อ่ะแทนที่จะอยู่บ้าน
ต้นครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ส่วนต่างที่เกิดขึ้นระหว่างราคาอ้างอิงกับราคาที่เกษตรกร
เฝ้าบ้านอยู่หน่อยก็ไม่ได้
ขาย
เรียนเกษตรไม่เห็นมีอะไรจะยุ่งยากทำตัวยุ่งยากตลอดเลย
เป็นไงบ้างเมื่อวานขายดีเปล่า โอ้ยหมดตั้งแต่ยังไม่สว่างเลยพี่ อืมอย่าลืมไปเก็บผักปังนะ อยู่ข้างหลังน่ะยอดกำลังงามเลย อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อได้สิครูเห็นด้วย จะไปดูที่ไหนกันล่ะ ถ้ายังไงก็ลองไปคุยกับเพื่อนในห้องดูนะ แล้วกลับมาบอกครูเดี๋ยวครูจะประสานงานติดต่อเรื่องรถให้นะครับ มีลงไปแล้วเนี่ยแล้วข้าวมันออกรวงออกมาเยอะขึ้นเนี่ย
เสนอว่าเดี๋ยวเราจะไปดูงานกันที่สวนลุงยวง ก่อนอื่นที่จะไปดูเนี่ยก็ต้องมา มามาถามความคาดหวังของแต่ละคนก่อนว่า เอ๊ะ เราจะไปดูงานเนี่ย เรามีเป้าหมายอะไร
อยากไปดูว่าลุงยวงเขามีรูปแบบการผสมผสานยังไง แล้วก็ข้อคิดในการผสมผสาน ว่าเขาผสมผสานได้อย่างไร มีข้อคิดดีๆอะไรบ้าง
ป้าแก้วว่าไงครับ
แก้วรู้มาว่าลุงแกใช้สมุนไพรฆ่าเชื้อแบคทีเรียในบ่อ คืออยากจะรู้ว่าลุงเขาทำยังไงอะค่ะ
อืม เดี๋ยวเราก็ไปถามลุงกันนะครับ ไปแฟงยกมือ ไป
หลังจากที่มีกลุ่มชาวนาเรียกร้องขอปรับขึ้นราคาประกันรายได้เกษตรกร
วันนี้หนูกลับค่ำนะคะแม่
สำหรับข้าวนาปรังฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากตันละ หนึ่งหมื่น บาท
วิธีของลุงยวงเนี่ยมันใช้ได้ผลนะ น้ำของเราไม่เสียเลยเว้ย
อืม เฮ้ยยุ้ยพรุ่งนี้เราว่าจะเอาก้าไผ่ไปส่งที่ตลาดอะไปด้วยกันปะ
ว่าที่อำนาจปะ
เออ
อ่ะ
หนูไปด้วย
เออ ก็ดีเหมือนกัน
แต่ก่อนเคยเข้าใจว่าไผ่ที่ไหนก็เหมือนกัน แต่พอลองหาข้อมูลถึงได้รู้ว่าบางพันธุ์กินหน่ออร่อย บางพันธุ์เหมาะที่จะปลูกเป็นไม้ประดับมากกว่า แต่ที่แน่ๆคือทุกชนิดแปลงเป็นเงินได้
อาจารย์ครับ
อ้าวว่าไง
นะคะที่เราไปดูมาหนูว่านายโยเนี่ยช่วยประหยัดต้นทุนแล้วก็กำจัดข้าววัชพืชค่ะอาจารย์เราน่าจะเผยแพร่ความรู้ตรงนี้ให้กับชาวบ้านดีไหมคะอาจารย์
อืมดีสิอย่างนั้นไปเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็วางแผนมาเดี๋ยวครูจะให้ครูอ้อยเนี่ยประสานงานกับอบตก็ให้
ห้องเรียนที่นี่ไม่ใช่แค่ห้องสี่เหลี่ยม แต่มีเวทีกว้างๆให้พวกเราลองทำจริง ครูสอนให้เราคิดเป็นคิดเอง ถูกก็จำไว้ผิดก็ลองใหม่ และได้เรียนรู้ข้อคิดข้อหนึ่งว่า ถ้าจะเชื่ออะไรต้องมีข้อมูลและผ่านการทดลองทำ ทุกอย่างเป็นไปได้ ขอแค่มีความมั่นใจและกล้าที่จะลงมือทำ
เอารถใครมาขับนะปอแก้ว
รถหนูเองแม่ เนี่ยเพิ่งซื้อต่อเขามาราคาไม่เท่าไหร่หรอก แม่จะยืมใช้บ้างก็ได้นะ แต่วันเนี้ยหนูต้องเอาผักไปส่งตลาดก่อน เอาตังค์ไปเข้าแบงค์ด้วย อ๋อแม่ หนูทำเล้าไก่เพิ่มท้ายบ้านนู่น ว่างๆแม่มาช่วยหนูเก็บไข่เพิ่มสิ สนุกดีนะ แต่วันเนี้ยไม่ทันละ
อืมเรียนเกษตรก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
คน ค้น คิด ทำได้ สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย มีฝีมือ มีผลงาน มีความรู้ มีการพัฒนา นั่นแหละ ช่วยกันคิดช่วยกันทำ สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย
นี่สองกุยก็ นี่ก็
กินน้ำรอบละ
กินกินเรียบกินเรียบกินเรียบ
มาได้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 
กินแล้วกินแล้ว
ให้เขาดีกันนี่
ดีจะได้นี่เราเรากินเรียบนี่นี่ มาได้มาได้มาได้
โกงเขามาเล่นแล้ว
เขาโกงอันเขามาเล่นแล้วเขามาเล่นแล้ว
เขามาเล่นนะกันนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออลุงขอเหล้าขวดหน่อย เราลุงหมดแล้วเนี่ยไปซื้อมาเลยขวดขวดเดียวมาได้
จะติดหนี้ติดสินเท่าไหร่ก็บอก
ขวดเดียวนะเอาขวดเดียวมาได้นะ
ลุงพูดไม่รู้เรื่องลุงเมาแล้วก็กลับบ้านไป
เมาอยู่ไหนขอขวดเดียวนะ
จะไปไหนแล้วลูก ไปไหน
หนูจะไปยักงานที่กรุงเทพหาเงินใช้หนี้พ่อกับแม่ที่งานศพเจ้า
โอ้ใจนี่จะเป็นถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เจ้า หมดเงินไปกับค่าเหล้า
โอ้ หมู่บ้านกินเหล้านักเนาะแล้วก็ พอไปได้ก็ ลุงจะช่วยแก้ปัญหาช่วยกันไปแก้ปัญหาที่ในหมู่บ้านของเขามันมีเหล้าไงในงานศพเนี่ย
จริงจ้าลุง
จริงกะ
วันนี้ผมก็ได้เชิญพ่อแม่พี่น้องบ้านดงเขา ทุกทุกท่านนะครับเนาะที่มาร่วมประชุมในวันนี้นะครับ
อันเราที่เอาว่ามันจำเป็นในงานศพเนาะถ้าว่าตัดได้คือตัดไปเลย
ถ้าตัดเรา ขี้เหล้าถ้าผมมีขี้เหล้านะผมมีใครร่อนเต้นนะ
เขาคิดใหม่ทำไมเขาคิดว่าเขาจะหื้นประหยัด
น้องขอออกความเห็นถ้าเจ้าภาพบ้านไหนซื้อเรามาเลี้ยงงานงานศพหมู่เขาจะมาช่วยงานเลย
ยังน้องคนเสนอมานะ
แต่ยันดีด้วยความมูเขาไว้ได้
ดีด้วยเนาะ
อย่างงานขี้เหล้านี่ก็ตึงมาช่วยบ่
ช่วยขี้เหล้าก็มาช่วย
ขี้เหล้าก็มาช่วย
มือบนนะ
เขาว่าเขางดกันให้บ่เลิกกันให้บ่เหล้านี่มันเป็นสิ่งที่ประจำเป็นนะครับ
ผมหันด้วยครับ
สรุปแล้ว ไอ้เรื่องงดเหล้าในงานศพนี่ ถ้าเจ้าภาพซื้อหรือว่าขอเจ้าภาพนี่ มาได้แล้วนะครับต่อไป
เต็มที่เลยหมูเอา เราเสียยังเลยเอาไว้
เพราะฉะนั้น ทางคณะสงฆ์หรือทางวัด จะมารับกิจนิมนต์ ในงานตี งานศพที่มีการกินเหล้ากัน
อ้าวลุงสวัสดีจ้ะ
อ่าวันนี้จ้ะ โอ้ย งานนี้ไม่มีเหล้าเหรอ
อุ้ยไม่มีเหล้าหรอกลุง เดี๋ยวนี้เนี่ยงานศพเขาลดงดเหล้ากันหมดแล้ว
ไปงานไหนๆก็ไม่มีเหล้าที่เลยกลับก่อนนะ
แต่ก่อนชุมชนเป็นหนี้เพราะเสียค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในการจัดงานศพ โครงการจัดระเบียบสังคมบ้านดง ได้ประสบผลสำเร็จในการห้ามกินเหล้าในงานศพ ซึ่งลดค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองได้เยอะ ปัจจุบันงานศพไม่มีเหล้าอีกเลย และขณะนี้ในชุมชนใกล้เคียง ก็ได้นำวิธีการนี้ไปใช้พัฒนาชุมชนของตนเองเช่นกัน เลิกเหล้าเลิกจน
คน ค้น คิด ทำได้ สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย มีฝีมือ มีผลงาน มีความรู้ มีการพัฒนา นั่นแหละ ช่วยกันคิดช่วยกันทำ สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายคืนบ้าน
บอมบอมบอมเอาไปเยอะมากเลขสิออกแล้ว
ขณะนี้จะ
ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เลขที่ออก
ถึงเลขบอบอถือเขากินเรียบอ่ะ
สัมมาอาชีพคือการเลี้ยงชีพในทางที่ชอบไม่ประกอบการเลี้ยงชีพในทางที่ผิดศีลหมายถึง อาชีพนั้นๆต้องไม่เบียดเบียนตนและคนอื่นให้เดือดร้อนการที่ทำอาชีพที่จ้องจะเอาเปรียบผู้อื่น ทำลายผลประโยชน์ของคนในชาติบ้านเมือง อาชีพเช่นนี้ คงไม่ใช่สัมมาอาชีพ คนพวกนี้ตายไป จะต้องไปเกิดเป็นเปรตแบกแผ่นดิน ตราบนานเท่านาน
สาธุ
เก้าสิบเอ็ดจุดห้า สถานีธรรม
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง ฝุ่นเกาะเกระกรังจับตัวจนหัวแดง
มาไหม
เสียงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยาก
ก็พี่จะมารับน้องอ่ะไปแว้นกันที่ท้ายซอยอ่ะไปไหมจ๊ะ
ขอลองดูสักที
ดีเจ ผมขอเพลงเศร้าๆอ่ะ เศร้าๆมีไหม
ตอนนี้สวนสมุนไพรที่บ้านป้าติ๋วนะครับเขาก็มีหลายหลากมากชนิดนะครับที่อยาก สิแนะนำนั่นก็คือมะละกอครับใส่มะละกอสุกพอกหน้าทิ้งไว้สักสิบนาทีนะครับซอยทำให้ผิวหน้ากระเนียนนุ่ม แล้วก็ลบรอยนะครับลบรอยด่างดำนะครับ
ปีนี้มันกิโลสามบาทดิ แต่ว่ายาฆ่าหญ้ามันใส่มามันบ่ได้ผลเฮ็ดแล้วก็ขาดทุน อาทิตย์หน้านี่ข่อยสิเปลี่ยนยาแล้วข่อยบ่เอาแล้วยาฉีดชนิดนี้ ฉีดแล้วก็เกิดขึ้นอีกคือเก้าหญ้าเส้งเบื่อนายอ้าวเด็กบักทิพย์ อ้าวเด็กเข้าไป
ยิ้มสิยิ้มสิ ยิ้มนานนาน
I want nobody nobody but you. อ้าว พ่อมาทำอะไรของหนูเนี่ย จูนเครื่องที่ใหม่เลย
เดี๋ยวพ่อจูนให้ลูก
ปัจจุบันนี้นะครับการทำเกษตรอินทรีย์กำลังมาแรงมากคลื่น เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ของเรามีเรื่องน้ำส้มควันไม้มาบอกเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้ฟังกันน้ำส้มควันไม้มันก็คือน้ำยางของไม้เวลาไม้โดนไฟเผาเนี่ยมันจะมีหยดน้ำออกมาจากเนื้อไม้ตัวนี้แหละครับที่ใช้กำจัดแมลงศัตรูพืชได้หลากหลายชนิด
พอได้แนวทางออกแล้วลูก
วันที่สามสิบนี้
พอได้แนวทางออกแล้วบัดนี้ลูกสิได้เรียนถึงไหนถึงกันพอบ่ยาก
สูตรยาฆ่าแมลงแบบไม่ต้องกลัว
นั่นคือที่
เฮาเสร็จยังก็ตามแต่ต้องนึกถึงคุณงามความดีนะครับว่าจะเป็นความดีกับเจ้าของกับครอบครัวและก็กับชุมชนนะครับ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้างเมื่อ
อ๋อ วันนั้นผมไปที่บ้านดงบังมาอ่าที่นั่นเขามีสมุนไพรดีมากผมเลยจะมาเล่าให้วัยรุ่นแถวนี้เขาฟังกัน อ่าวันนี้เราก็มาพบกับดีเจหมึกจี๊ดจ๊าดแล้วนะครับก่อนที่เราจะเข้ารายการนะครับวันนี้เรามาฟังเพลงมันๆก่อนดีกว่าเชิญเลยนะครับ
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้ว การงานเบิกบานร้องเพลงลำวง
คน ค้น คิด ทำได้ สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย มีฝีมือ มีผลงาน มีความรู้ มีการพัฒนา นั่นแหละ ช่วยกันคิดช่วยกันทำ สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย
เจาะข่าวเด่นครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับว่าผมเคยคุยกับดรสมิทธรรมสโรธ ถึงทฤษฎีที่อาจารย์สมิธบอกว่าดรก้องภพอยู่เย็นซึ่งทำงานอยู่ที่นาซานั้น บอกข้อมูลว่าขณะนี้ต้องจับตาดูเรื่องของปรากฏการณ์ดาวตัว
กินเยอะๆนะลูก โตขึ้นจะได้ช่วยพ่อหาปลาตัวโตๆบ้าง
ซึ่ง แรงกระทำนั้น
พ่อกินให้พ่ออิ่มแล้วเหรอ
ดวงอาทิตย์
พอกินแค่นี้พ่อก็อิ่มแล้วลูกเอ้ย
จะได้รับผลกระทบ
พ่อไปหาปลานานไหม
ไปไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เข้าแล้วอย่าไปเล่นสนไหนนะ
อะ แล้วพ่อไปหาปลานานจัง
ปลาไม่ไกลๆบ้านไม่ค่อยมีพอเลยไปไกลเลยไปนานหน่อย เนี่ย ได้ปลามาแค่นี้เอง
พ่อเข้าบ้านเถอะ
ไปเข้าบ้าน
ตุ่มเอาไม้ ตุ่มยิบมาด้วย เออ ยิบ เอามามาตรงนี้เนี่ยเนี่ยวางวางนี่ก็ได้วางวางตรงนี้ก็ได้ ตุ่มเอาไม้ ตุ่มยิบมาด้วย เออ ยิบ อย่าอย่าเอาไปไกลเอาไปไกลเอา
พ่อยางไปทำไร
พ่อยางไปทำบ้านให้ป๋าอยู่ลูก เพื่อให้ป๋ามาอยู่ที่บ้านใหม่ของมันนี่แล้วพ่อจะได้ไม่ต้องไปหาปลาไกลๆ พ่อจะได้มีเวลาอยู่กันนานๆอย่างนั้น